มาครับผมพร้อมแล้วกับเกมแรกของรอบชิงชนะเลิศครับ กับเกาะสวรรค์พร้อมแล้วเราไป Booyah กันไป ดูกัน ก่อนเลยครับฟรีดอมเดียวกันด้วยครับผมลงจิ้มที่เดียวกันด้วยครับ มาดูว่าคราว SKY ครับเก็บมาได้อีกหนึ่งครับ DN ตรงนี้เสียไป 2 เสียไป 2 แล้วสมิงเก็บคืนมาได้หนึ่งแล้วโดนอัดเข้ามาครับเอาดีครับ DN ยัง2ครับจูดี้เก็บมา1ครับตรงนี้เอายังไงล่ะบิ๊กแบร์ตรงนี้โดนอัดเข้าไปแล้วเสียไป 2 เลยครับตรงนี้อ้าวครับ RZG ตรงนี้โจ๊กเกอร์อัดเข้าไปแล้วโจ๊กเกอร์ดาวลงไปแล้ว RZG เสียไป 2 เลยครับตรงนี้แล้วเหลือรีเพย์รีเพย์ว่ายังไงรีเพย์เอาดีครับผมไกด์โดนอัดหลังเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไง RZG RZG อัดเข้าไปตรงนี้เก็บปรินมาได้ครับตรงนี้
Triple kill.
RZG เสียไป2ครับตรงนี้อัดเข้าไปอัดเข้าไปแล้วลูกพันดาวลงไปครับตรงนี้รีเพย์เก็บมาได้หนึ่งครับเอาดีครับ DN ตรงอยู่เต็งอยู่แล้วสแนปเข้าไปสแนปเข้าไป IQ ซึมอัดเข้าไปอัดเข้าไปอีกทีหนึ่งยังไม่ดาวครับตรงนี้ครับตรงนี้ว่ายังไงเราโดนสู้กันมาครับ LG เสียไป2เลยครับตรงนี้เอาดิครับผมยังไงดียังไปถึง RZG ตรงนี้เก็บฟรีดอมไลท์ไปได้แล้วฟรีดอมไลท์ตรงนี้จบหรือเปล่าฟรีดอมไลท์ยังกลับมาได้อยู่ครับตรงนี้ได้มาอีก2ครับผมเอา SB มาแล้วครับตรงนี้ซูชิโดนอัดเข้ามาครับว่ายังไงเติ้ลว่ายังไงเติ้ลอัดเข้าไปอีกทีนึงครับตรงนี้เอาดิครับซูชิโดนสู้กลับมาโดนซูชิดาวลงไปครับตรงนี้เอายังไงแล้วเติ้ลเก็บคืนมาได้ครับดากอนอัดเข้าไปดากอนอัดไปจะติดไอ้วอลอยู่ครับตรงนี้อัดเข้าไปอีกทีหอยหมีครับให้เพื่อนอยู่ครับตรงนี้เราเก็บลำพูมาได้ครับผม SB ตรงนี้อัดตรงนี้เหลือคนเดียวคนเดียวว่ายังไงโดนวันเราเรียบร้อยครับ SB หรือโทนทิ้งจบไปอีกหนึ่งครับผมต้มมา1ริมนะครับ 9G ตรงนี้กลับมาได้ครบตีแล้วเสียไป2เลยครับ 9G ตรงนี้ว่ายังไงอาจเข้าไปอาจเข้าไปแล้ว X shot ตรงนี้เก็บ X shot แล้ว SB มาแล้วครับ SB กับ X shot ว่ายังไงอาจเข้าไปตรงนี้ SB เสียไป2ครับเสียซูชิไปครับตรงนี้เอาดิครับแล้วเติ้ลมาเอาได้หอยหมีหอยหมีโดนอัดหลังเข้ามาแล้วไว้เอาดิครับผมเกือบดาวแล้วเติ้ลเก็บมาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้ X shot ยังไง X shot เสียไป2แล้วตรงนี้ฮันเตอร์อาจเข้าไปอาจเข้าไปเอายังไงใต้วอลทีนึงครับตรงนี้พี่บอมอัดระเบิดอยู่ด้านล่างอาจเข้าไปอีกเม็ดนึงครับตรงนี้ฮันเตอร์อยู่ด้านบนว่ายังไงฮันเตอร์โดนเข้ามาแล้วเก็บมาได้ครับตรงนี้หอยหมีดาวลงไปครับ
Quadra kill.
SB แล้วสับเข้าไปครับผม
Triple kill.
SB ตรงนี้ยังทำให้อยู่ว่ายังไงแล้วเติ้ลโดนอัดเข้ามาแล้วเติ้ลดาวลงมาก่อนโดนสู้กันมาครับเอาดิครับเราก็เก็บคืนไม่ได้เราปิดไอวอลไปก่อนครับตรงนี้เอาสิครับไปเช่นกันครับแล้วอัดครับเปิดหัวเข้าไปฮันเตอร์ดาวลงไปครับเอาดิครับผมดากอนเก็บมาได้แล้วโดนสู้กันมาครับตรงนี้ว่ายังไงเอ็กช็อตว่ายังไง
Quadra kill.
SB ตรงนี้ดากอนเอาอาร์ซีจีอาร์ซีจีอาดเข้าไปแล้วเก็บมาได้ครับพี่ดอมไลเก็บมาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้อาดเข้าไปแล้วหรือโบดตีไปเลยดีเอาดิครับแล้วอาดยาให้เพื่อนอยู่ครับสองตรงนี้โดนเข้ามาเอาเลยครับแล้วแอลพายตรงนี้ดาวลงไปครับพี่ดอมไลเสียไปหนึ่งอาร์ซีจีเก็บมาได้ครับผมเอาสิเอาดิครับผมตรงนี้เก็บ
Triple kill.
DN มาได้ครับพี่ดอมไลเก็บมาได้อีกหนึ่งเอาดิครับอาดเข้าไปตรงนี้เก็บโซดาแล้วโดนเจาะเข้ามาครับตรงนี้เอายังไงสองสองสองยังไงสองยังไงดีเอาดิครับผมจะไหวหรือเปล่าเราเรียบร้อยดิครับ
Dominating.
DN ตรงนี้หรือพี่ดอมไลจบไปอีกหนึ่งครับผม DN ตรงนี้ฟันมาเอ็กช็อตเอาเลยครับแล้วเปิดเข้าไปครับตรงนี้ 9G เสียไปหนึ่งแล้วเพื่อนไอวอลได้อยู่ครับซีเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปยังไง 9G ตรงนี้เอาดิครับเรียลลิตี้เก็บมาได้อีกหนึ่งครับแล้วโลซุตรงนี้ว่ายังไง DN อ่านเข้าไปอีกทีเอาดิครับเรียลลิตี้อ่านเข้าไปออนิกตรงนี้ว่ายังไงเก็บมาได้สวนเข้ามาว่ายังไงเราเปิดไปได้ครับตรงนี้ DN สมิงดาวลงไปครับตรงนี้เอาดิครับผมรับส้มทับเข้าไป เอาดิครับตรงนี้อ๋อนี่อัดเข้าไปแล้วเก็บสมิงมาได้ครับผมดีเอเสียไปอีกหนึ่งแล้วตรงนี้ไอ้วออ้าวเดี๋ยวโดนสวนกลับมาครับเอ็กช็อตตรงนี้พี่บอมเปิดหัวกลมๆอ๋อนี่ดาวลงไปครับตรงนี้ว่ายังไงรับต้มเราเรียลิตี้เหลือคนเดียวอัดเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วโดนสวนกลับมาครับตรงนี้เรียลิตี้ว่ายังไงรับต้มจะไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าแล้วใต้วอลไปทีหนึ่งแล้วโดนสวนกลับมาตรงนี้เอาดิครับผมว่ายังไงอ๋อนี่ตรงนี้ดาวอยู่แล้วรับต้มคนเดียวรับต้มคนเดียวอัดเข้าไปอัดเข้าไปแล้วโดนสวนกลับมาครับตรงนี้เรียบร้อยสิครับผมตรงนี้เอาสิครับ RZG หรือ 9G นะครับตรงนี้ DN นะครับผม SB ครับผม X ช็อตเหลือคนเดียวแล้วก็อาผมแล้ว 9G ตรงนี้ด้านล่างก็สแนปไปมันก็เปิดเข้าไปครับตัวรับตรงนี้เอาสิครับผมเปิดเข้าไปสวยๆแล้ว 9G 9G โดน RZG เข้าหรือเปล่าครับ RZG ตรงนี้มาด้านหลังมาด้านหลังแล้วโดนระเบิดเข้ามาครับเอาดิครับอาร์มกอนตรงนี้ดาวลงไปก่อนครับ RZG เปิดมาได้ตรงนี้ตัวรับอัดเข้าไปอัดเข้าไปตรงนี้ว้ามาสูงแล้วอัดระเบิดเข้าไปอีกเม็ดนึงอัดเข้าไปอีกเม็ดนึงเอาดิครับแล้วลือ 9G จบไปอีกหนึ่งครับผมเอาสิครับผม
Double kill. Triple kill.
RZG ตรงนี้มาแรงจัดมาแรงจัดเลยครับตรงนี้มาแรงจัดแล้ว2แคร์สุดท้ายแล้วสับเข้าไปครับผมเอาอีกเม็ดหนึ่งเอาเนี่ยโดนไป74ยังไงดีเติ้ลสับเข้าไปตรงนี้ซูชิคำให้อยู่ด้านล่างครับตรงนี้เอาดิครับ2แคร์สุดท้ายครับผม SB กับ RZG ใครจะเปิดบุกยาแรกแล้วโดนสวนกันมาครับหอยหมีตรงนี้อ้าวแล้วโดนสับเข้ามาดากอนว่ายังไงซูชิตรงนี้ดาวลงไปก่อนครับตรงนี้เอาเดี๋ยวไกลเก็บมาได้ครับผม SB เสียไปหนึ่งจะชุบได้หรือเปล่าเอาดิครับผมว่ายังไงไกลตรงนี้อาเข้าไปแล้วเก็บซูชิมาได้ครับตรงนี้แสดงเข้าไปอีกทีนึงเอาดิครับแล้วดาวลงไปอีกหนึ่งครับผม
Killing spree.
RZG จะบุกแล้ว RZG จะบุกแล้วครับตรงนี้ SB เสียไปหนึ่งเสียไปหนึ่งครับตรงนี้ซูชิดากอนเอาแล้วครับวงอยู่ด้านล่างด้วยเอายังไงนะครับ SB ตรงนี้จะดันลงยังไงเอาสิครับผม มันเข้าทางครับตรงนี้วงมันเข้าทางแล้วว้าไปแล้วว้าไปแล้วว้าไปแล้วแล้วไกด์ตรงนี้ได้บอลไปทีนึงครับตรงนี้เอายังไงครับเก็บมาได้ตัวรับอัดเข้าไปอีกทีนึงครับตรงนี้อัดมาได้อีกทีนึงแล้วเรียบร้อยสิครับจบไปสำหรับเกมที่หนึ่งครับผม
Quadra kill.
โอ้สุดจริงแต่ละแคน